สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรม Steam กันนะฮะ Steam นั้น นี่ Steam สิเออ Steam นั้นเป็นโปรแกรมสำหรับใช้ซื้อเกม ทางแบบเป็นเกมเป็นเกมแบบดิจิตอลนะฮะ คือไม่ต้องมีแผ่นก็เล่นได้ก่อนอื่นแล้วก็ต้องติดตั้งเกมมันติดตั้ง Steam ก่อน โดยเข้าไปที่เว็บอย่างนี้นะฮะ ก็พิมพ์ใน Google เมื่อกี้ที่ผมพิมพ์ไปนะฮะ พอกดพอติดตั้งตามขั้นตอนเสร็จปั๊บ มันก็จะขึ้นเป็นไอคอนตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นรูปจะเป็นรูปนี้นะฮะ เมื่อเรากดเข้าเข้าไปเออไม่ใช่ นี่ เราจะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะฮะ ก็คือ Steam นั้นเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ซื้อเกมแท้ เกมที่ซื้อจาก Steam ทุกเกมจะเป็นเกมแท้หมดนะฮะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Steam นั้นการซื้อไม่ยุ่งยากนะฮะ เพียงแค่คุณมีบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต PayPal Visa Mastercard อะไรก็ว่าไป คุณก็ซื้อได้แล้วฮะ แต่ว่าผมจะไม่ อะไรวะ ผมจะไม่ทำ ผมจะไม่สอนวิธีการซื้อให้ดูนะฮะ เพราะว่าต้องมันมีข้อมูลของของผมอยู่ แล้วปกติเออนี่นะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีบัตรเดบิตเครดิตอะไรก็ว่าไปพวกนั้นนะฮะ ก็สามารถซื้อผ่านเว็บได้นะฮะ เพราะมีเว็บอยู่หลายเว็บที่เขารับฝากซื้อเกมใน Steam นะฮะ อย่างเช่นเว็บนี้นะฮะ ดูสิเห็นว่าโอ้เห็นไหมนี่นะฮะ ก็มีเว็บบางเว็บอยู่เหมือนกันที่รับซื้อเกมใน Steam นะฮะ และเมื่อเราซื้อเสร็จ มันก็จะขึ้นมาอยู่ในหน้า library ของเรา แล้วเรากดติดตั้งเล่นได้เลยนะฮะ ไอสีขาวไอสีขาวนี่คือติดตั้งแล้วนะฮะ สีเทานี่คือยังไม่ได้ติดตั้งนะฮะ แล้วไงบางคนถาม เฮ้ย ทำไมผม add add เพื่อนใน Steam ไม่ได้อะเพราะว่าคุณต้องแบบมีเกมที่เสียตังค์สักเกมหนึ่งนะฮะ ไม่ว่าคุณจะซื้อเองหรือว่าเพื่อนซื้อให้หรือว่าซื้อผ่านพันเว็บนะฮะ แต่ว่ามันต้องมีสักเกมไม่งั้นจะ add ไม่ได้ โอเค นะฮะ ก็นี่นะฮะ แล้ว Steam นั้นสามารถเล่นได้ทุกที่นะฮะ เพียงแค่คุณมีเพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้น คุณก็สามารถเล่น Steam ได้ทุกที่แล้วฮะ เล่นเอาไปเวลาไปบ้านเพื่อนก็เอาไปเล่นบ้านเพื่อนก็ได้นะฮะ แล้ว Steam นี้อืม ก็ เอ่อ มันจะอยู่ใน Account ของเรา ตลอดไปนะฮะ ตราบใดที่คุณยังไม่ลืม Account เองหรือลืมรหัสผ่านนะ <laughs> มันมันก็จะยังอยู่นะฮะ แล้วต่อให้ ลบ ลบทิ้งเปลี่ยนคอมใหม่ แค่เราล็อกอิน มา มันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะฮะเกมทั้งหมด เอาละฮะ